วันศุกร์ที่ผ่านมาดูราคาทองคำนี่ก็ถือว่ากลับมา ร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะในแง่ของราคาทองคำเอ๊ะทิศทางจะเป็นยังไงมันมีเหตุผลเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกับนายแพทย์กฤชรัตน์หิรัณยศิรินะครับประธานกลุ่ม บริษัท MTS GOLD แม่ทองสุขนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ครับครับ
แหมดูวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำแหมปรับตัวขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฮะดูเหมือน2สัปดาห์ที่แล้วก็ดูเหมือนจะแย่แต่กลับมาได้นะครับ
ปัจจัยหลักๆมาจากเรื่องสงครามนะครับ
อือหือ
จากการที่ทางยูเครนยิงขีปนาวุธระยะไกลเข้าไปในรัสเซีย
ครับ
แล้วก็รัสเซียก็เริ่มโกรธแล้วก็มีการตอบโต้กลับ
อือหือ
ดังนั้นในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองคำขึ้นมาประมาณ120เหรียญ
อือหือครับ
นะก็มาทดสอบ 1,715 เมื่อเช้านี้
อืม
ตอนนี้ก็มีแรงเทขายทำกำไรกลับลงมา
ครับ
ทำให้หลุด 2,700 เหรียญลงมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ต้องบอกว่าราคาทองคำในช่วงนี้เนี่ยจะมีความผันผวนมากจากภาวะสงคราม
อือหือ
ข่าวสงครามเนี่ยเป็นข่าวหลักที่ทำให้ทองคำดีดกลับขึ้นมาแล้วก็
ครับ ครับ
ทำให้ทิศทางแนวโน้มของทองคำเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ร่วงลงไปเมื่อ10วันที่แล้ว
อือหือ อือหือ ครับ
จากทรัมป์เอฟเฟกต์
อืม
ดังนั้นในเชิงของการลงทุนตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทองคำก็จะมีความผันผวนหรือเหวี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับ
อือหือครับ
ระหว่างกรอบ 2,620 ถึง 2,740 เหรียญครับ
อืมครับเอ๊ะคุณหมอครับถ้าดูจากเรื่องของสงครามเนี่ยโอเคละดูก่อนหน้านี้ที่ทางทรัมป์เข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็นโยบายเขาหาเสียงเนี่ยบอกว่าอ่ะถ้าเขามาเนี่ยจบแน่รัสเซียยูเครนแล้วปรากฏว่าตอนนี้มันก็ดูเหมือนปะทุขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนเป็นการส่งท้ายของไบเดนเนี่ย
ครับ
ผู้คนบอกว่าเป็นการส่งท้ายของไบเดนและถ้าเกิดทรัมป์มาจริงๆมันอาจจะเป็นไปอย่างที่ทรัมป์พูดถึงเนี่ยทองคำมันจะได้รับผลยังไงบ้างไหมครับ
ก็ภาพรวมมันจะเหวี่ยงครับ
อือหือ
เหวี่ยงตามสภาวะของเนื้อข่าวที่เข้ามาซึ่งตรงนี้เราต้องยอมรับว่าในสภาวะสงครามการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนื้อข่าวมันมาเร็วและค่อนข้างแรง
ครับ
แรงในที่นี้คือบางทีมันกลับทิศเลย มันก็เลยทำให้ในเชิงของการลงทุนเนี่ย
ครับ
เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง
อืม
ดังนั้นในเชิงของการลงทุนทั่วไปก็ยังคงแนะนำให้เก็งกำไรระยะสั้นสำหรับนักลงทุน
อืม
สำหรับนักลงทุนที่เป็นไม่รับความเสี่ยงก็คือเป็นลักษณะค่อยๆทยอยซื้อออม
อืม
นะครับโดยใช้ลักษณะของ
ครับ
DCA ก็คือ Dollar Cost Average ซื้อในจำนวนเท่าๆกันในระยะเวลาห่างเท่าๆกัน
อืม อืม
ความเสี่ยงก็จะไม่มีหรือมีน้อยมาก
ครับ
ครับ
นะฮะแต่ในการลงทุนตอนนี้ระยะสั้นต้องยอมรับว่ามันจะเหวี่ยงเยอะนะครับ
อืมครับ
ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเช้า ไปถึง 2,715 แล้วตอนนี้เหวี่ยงลงมาที่ 2,675 ลงมาละ30
อืม โอ้โห
เหรียญ
โอ้โหครับ
ในเวลา2 ชั่วโมงเองครับ
อืมอืมนะครับครับ
ครับครับ ครับอย่างปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Fed เองนะครับผมตรงนี้ยังคงมีนัยสำคัญต่อราคาทองมากน้อยแค่ไหนครับ
แน่นอนครับในอีกสัก2 อาทิตย์เนี่ยพอ Fed จะเริ่มประชุมประมาณกลางธันวา
อือหือ
ปัจจัยตรงนี้ก็จะเริ่มเข้ามาแต่ณขณะนี้ปัจจัยหลักที่ตลาดสนใจ
อืม ครับ
ก็คือเรื่องสงครามเป็นหลักเลยเพราะว่าเป็นที่สนใจของทั่วโลก
อืม
แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เองกลับมาแข็งค่าในช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม
ดังนั้นในเรื่องของ
ครับ
Fed ที่จะลดดอกเบี้ยเนี่ยก็กลายเป็นปัจจัยรองแต่ว่าน่าจะเด่นในอีกหลังจากวันที่ 10 ธันวาคมเป็นต้นไปครับ
ครับ
อืมนะฮะหลังจาก10ธันวาคมหมายถึงว่าพอหลัง
ครับ
Fed จบถูกป่ะฮะ
ไม่ฮะ Fed คงจะประชุมราวๆ15 นะฮะถ้าจำ
อ่า อ๋อ 15 ฮะ
ครับ
ไม่ผิด
อา
ครับ
ฉะนั้นมันจะเริ่มมารับข่าวกันก่อนในช่วงก่อนที่จะประชุม
ครับ อ๋อ อา
ดังนั้นตรงนี้ก็คงจะต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าในช่วง10 วันนี้ผมเชื่อว่าข่าวหลักๆจะเป็นของสงครามเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจโดยภาพรวมเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้นะครับ
อืม
เรียกว่าช่วงปลายเดือน
อืม
นะครับจนกว่าจะเข้าต้นเดือนธันวาคมก็เอาตัวเลขเศรษฐกิจมาดูกันใหม่
อืม
แต่ว่าตอนนี้ภาพรวมของทั้งตลาดโลกเนี่ย
ครับ
สนใจว่าสงครามมันจะเหวี่ยงไปที่ไหนมากกว่าครับ
ครับ
อืมนะครับอันนี้ก็ถือว่าในแง่ของทองคำนะฮะเอาเบื้องต้นคุณหมอฮะ ถ้าดู
ครับ
ถ้าสมมุตินะอันนี้สมมุติหลายคนสมมุติว่าทรัมป์มา 20มกราตามไทม์ไลน์ที่เขาจะต้องเข้าพิธีสาบานตนเข้าตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยหากถึงวันนั้นสถานการณ์ของยูเครนรัสเซียดีขึ้นตามที่ทรัมป์ก็เคยหาเสียงมาก่อนแบบนี้ทองคำเนี่ย
ครับครับ ครับ
จะยังไงฮะคุณหมอฮะ
ก็ต้องร่วงครับถ้าดีขึ้นตามที่พูดนะฮะแต่อันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญซึ่ง
อือฮึ ครับครับ อือฮึ
มันเป็นทรัมป์เอฟเฟกต์ตามที่เกิดขึ้นเมื่อช่วง
อือฮึ
1-15 พฤศจิกายน
ครับอือฮึ
แต่ต้องยอมรับว่าพอตอนนี้ตลาดเหมือนกับรับรู้ไปแล้วดังนั้นตลาดก็รอว่าจะปฏิบัติการจริงแล้วมันได้แค่ไหนเนื่องจากสงครามเนี่ย
อืม อือฮึ ครับ
ดูแล้วไบเดนจะส่งมอบ
อือฮึ
เขาเรียกว่าอะไรดีอะเป็นอะไรที่ผิดปกตินิดนึงนะครับในเชิงการเมือง
อาๆครับ อา
ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูครับว่าตลาด
ครับ ครับ
จะไปอย่างไรพอทำรับเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ย
อือฮึ
แล้วตอนนี้ต้องไม่ใช่แต่พูดแล้วต้องดูว่าทำได้จริงไหม
ครับ อา
เพราะสงครามมันค่อนข้างลุกลาม
ครับ อือฮึ
แล้วมันจะหยุดได้จริงไหมในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าตลาดไม่เชื่อครับ
อืม ครับ
ครับ
อืมแหมมันเหมือนเป็นการวางถ่านแดงๆไว้ในมือส่งต่อให้ทรัมป์ประมาณนั้นเลยเปล่าครับคุณหมอแบบนี้ครับ
ใช่ใช่เพื่อการเมืองครับครับ
<chuckles> อ๋อ ครับ
ครับ
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็เรียกว่าถ่านร้อนๆบนมือของทรัมป์นะ
ใช่
ที่ส่งต่อโดยไบเดน มันก็เห็นชัดเจนในแง่ของทองคำนะฮะก็คุณหมอบอกว่า มันมี 2 อย่างนะ ถ้าใครขาเก็งกำไรสั้นๆ ก็เก็งได้นะ
อืมครับ
แต่ว่าคนที่ดูแล้ว ไม่อยากจะผันผวนมากก็ลักษณะของ DCA
DCA ก็คือทยอยซื้อไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ก็ ทยอยซื้อ ครับนะฮะอันนี้สำหรับตัวของทองคำนะครับ